นะครับ ยังต้องทำอะไรเนี่ยก็คือคิดในเรื่องการท่องเที่ยว นะการค้า โอท็อปส่งออกการลงทุน นะครับอะไรพวกนี้นะครับมันคิดได้หลายเรื่องเลย เห็นไหมฮะ นะครับ นะยุทธศาสตร์แล้วเสร็จแล้วมันก็ต้องมีว่าโอเคแล้วตกลงในในแง่ในชุมชนเราเนี่ย คนเราพร้อมหรือยัง คนในชุมชนเราพร้อมหรือยัง ก่อนอื่นเนี่ยหนึ่งก็คือรู้เรื่องอาเซียนหรือยัง เริ่มแรกเลย ถ้ายังไม่รู้เนี่ยต้องรีบก่อนเพื่อนเลยนะก็คือต้องต้องรีบ ให้ คนในหมู่บ้านเราในชุมชนเราเนี่ยรู้เรื่องอาเซียนก่อน นะครับเสร็จแล้วก็อ่ะอย่างที่ผมบอกอย่างอื่นก็ต้องตามมา อ่ะต้องมีการปรับทัศนคติใหม่ ให้มองอาเซียนในเชิงบวก นะครับเนี่ย ปรับทัศนคติใหม่มีมีเพิ่มทักษะ จะเพิ่มทักษะถ้าเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านอะไรต่ออะไรเนี่ยอันนี้ก็อาจต้องมี ตื่นตัวหน่อยในเรื่องของภาษาของประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ นะ แล้วก็เรื่องทัศนคติก็ นะต้องมีเรื่องของการนี่ที่ผมบอกนะสำคัญมากก็คือต้องพยายาม เล่าให้ชาวบ้านฟังให้ชุมชนให้ประชาให้คนไทยเนี่ยฟัง นะครับว่า ถ้าเกิด เอ อี ซี แล้วเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อไทยยังไง เราจะได้อะไร นะครับแล้วเราจะเสียอะไร แน่นอนทุกอย่างมันไม่มีดีหมดมันต้องมีเสียนะครับเราก็ต้องต้องต้องอธิบาย ให้ชาวบ้านรู้เรื่อง เข้าใจในสิ่งที่ถูก นะครับนะ ประเด็นสำคัญก็คือต้องมีทัศนคติในเชิงบวกต่อประชาคมอาเซียน นะเพราะถ้าเป็นในเชิงลบเนี่ยมันก็เดินต่อไม่ได้ละ ถ้าเป็นเชิงลบมันก็จะต่อต้านนะ นะครับ นะแล้วก็ต้องมีทัศนคติในเรื่องของ กับประเทศเพื่อนบ้าน ให้เกียรติประเทศเพื่อนบ้านให้ มองว่าเขาเป็นพวกเดียวกับเรา นะครับอันนี้ก็ต้องต้องพยายามที่จะค่อยๆเปลี่ยนทัศนคติ ของคนไทย นะครับ นะอันนี้ก็คือเรื่องของการเตรียมคน นะเสร็จแล้วก็ต้องมีเรื่องของการเตรียม อ่าเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ เตรียมคนก็แล้วก็ต้องมีการเรื่องของการเตรียมเงินเตรียมองค์กร นะนี่ท่านในแง่ของภาคประชาชนเนี่ยเราองค์กรเราพร้อมหรือยัง ที่จะ เดินหน้าในเรื่องของการเตรียมในเรื่องอาเซียนเนี่ยองค์กรพร้อมหรือยัง มีเงินหรือยัง นะครับ นะอันนี้ก็เป็น เป็นประเด็นสำคัญสำคัญนะครับที่เราจะต้องทำการบ้านกันต่อนะผมขอจบตรง แล้วก็อาจจะมีเวลาอีกสิบนาทีนะครับในการที่จะ เปิดฟลอร์เนี่ยนะครับตอนนี้เหลือเหลือประมาณสักประมาณสิบกว่านาทีแล้วแต่ก่อนที่ผมจะจบเนี่ยผมขอยกตัวอย่างนิดนึงนะครับก็คือผมเคยไปบรรยายให้ทางที่ ที่เชียงรายเนี่ย นะครับ นะเชียงรายก็จะมีเรื่องของเขาเรียกว่า ภาคเหนือตอนบน ก็จะมีสี่จังหวัดมีเชียงรายมีแพร่มีน่านมีพะเยา นะแล้วก็โจทย์ก็คือตกลงเนี่ย เราทางเชียงรายหรือทางสี่จังหวัดนี้จะมียุทธศาสตร์ยังไง เพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน นะครับ นะ ผมก็ลองคิดคร่าวๆออกมาว่าเนี่ยมันก็ต้องไปดูว่า ในแง่ของยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเตรียมเชียงเชียงรายไว้สำหรับเป็นอะไร นะครับเชียงรายก็จะเป็นศูนย์กลางด้านการคมนาคม เรื่องของโลจิสติกเรื่องของโอท็อป ใช่ไหมครับเชียงรายจะเป็นเมืองอุตสาหกรรมจะเป็นเมืองชายแดนการค้าการลงทุน นะฮะ ภาคเหนือตอนบนเนี่ยก็จะมีด่านชายแดนอยู่สามด่านแม่สายเชียงของแล้วก็ห้วยโกน นะครับงั้นเราก็ต้องไปคิดต่อ พัฒนาต่อไปยังไง นะครับ สองก็คือ โครงข่ายคมนาคมขนส่ง ตรงนั้นเนี่ยจะมีเส้นทาง อาร์ สาม เอ อะไรเนี่ยนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่สี่ ใช่ไหมครับตรงตรงอะไรเชียงของใช่ไหม ใช่ไหมฮะ นะตรงเชียงของนะโอเคเมื่อเกิดตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของการคมนาคมขนส่งมันจะเชื่อมไทยเชื่อมลาวเชื่อมเวียดนามอะไรเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ย เราจะได้ประโยชน์ยังไง จากไอ้ไอ้โครงข่ายคมนาคมใหม่ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วทางเหนือเนี่ยแน่นอนว่าเราอาจจะต้องคิดนอกกรอบอาเซียนออกไปมันก็ต้องมีจีนเข้ามาเกี่ยวด้วย นะครับ นะจีนเข้ามาเกี่ยวก็คือว่าก็ต้องมีการสร้างนิคมอุตสาหกรรมเพื่อรองรับการลงทุนจากจีน ที่กำลังจะลงมาเนี่ย นะนิคมอุตสาหกรรม นะครับศูนย์บริการการขนส่งเขตเศรษฐกิจพิเศษเขตเศรษฐกิจชายแดนท่องเที่ยวอะไรพวกนี้อันนี้ก็เป็นเรื่อง ห้าหกเรื่องหลักๆที่ ไป ภาคอีสานมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมฮะจังหวัด บุรีรัมย์ก็อีกแบบขอนแก่นก็อีกแบบมันจะต่างกันไปหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องแต่ละจังหวัดแต่ละตำบลแต่ละอำเภอก็ต้องไปคิดแผนของตัวเองซึ่งมันจะแตกต่างกันหมด นะผมก็ไม่สามารถที่จะ ให้ ภาพหรือยุทธศาสตร์ของทุกๆจังหวัดทุกๆตำบลได้ก็เพียงแต่ให้เป็นกรอบ ที่พวกเราคงจะต้องไปไปช่วยกันคิดต่อ นะครับโดยเฉพาะยิ่งในในส่วนของภาคประชาชนเนี่ยเราควรจะทำยังไงกันต่อ นะภาครัฐเขาก็ว่างเขาไปเอกชนก็ว่าไปในภาคประชาชนเนี่ยจะต้องทำยังไง อันนี้เป็นการบ้านที่ที่ ที่ยังยังทำกันไม่เสร็จ นะครับอ่ะโอเคครับผม
เห็นตั้งแต่ นั่นมาแล้วผมน่าเป็นห่วงพอมาเห็นอาจารย์พูดที่ยิ่งน่าเป็นห่วงเลย
อะไร เรื่องอะไรฮะ
เรื่องการพัฒนาที่มองไปคนละมุมครับแล้วก็
พัฒนาที่ใครใครมองคนละมุม
ก็รัฐบาลกับภาคประชาชน
อ๋อ
คือภาคประชาชนจะมองเห็นผลกระทบก่อนครับไม่ใช่มองว่าเพจเศรษฐกิจจะดีโหฟุ้งเฟ้อใหญ่โตมโหฬารอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
อืม
เอ ซี ก็คืออย่างอย่างการเตรียมความพร้อมของภาคประชาชนผมว่า ส่วนหนึ่งผมว่า
อืม
ส่วนหนึ่งนะผมว่าไปมากกว่ารัฐบาลแล้ว แต่ผมว่ายังมองว่ารัฐเดี๋ยวนี้มันทำอะไรอยู่
อืม
อย่างสมมติการพัฒนาอย่างอย่าง ทวายอย่างเงี้ย
ฮะ
เพราะว่าส่วนหนึ่งชาวบ้านได้รู้แล้วว่าแผนมันจะเป็นยังไงแล้วก็มีการอพยพแรงงานที่มีฝีมืออย่างปริญญาตรีเป็นวิทยากรอะไรเนี่ยไปมากนะ
อืม
แล้วก็การวางแผนผ่าตัดประเทศไทยเป็นหลายส่วนสามส่วนสี่ส่วนอย่างนี้ครับคือเส้นทางวิ่งโน้นนี่นี่
ครับ
ทีนี้ เราก็ไม่ได้คัดค้านแต่มองมองว่าเนี่ยอย่างสมมติว่าการสร้างเขื่อนไซยบุรีหรือให้ประเทศลาวเป็นแบตเตอรี่ของภาคพื้นเอเชียอาคเนย์เนี่ย การพัฒนารัฐมองว่า
อืม
ดีคุ้ม อย่างสายแรงส่งสายไฟฟ้าแรงสูงพาดจากอำเภอท่าลี่มาถึงร้อยเอ็ดที่ให้ร้อยเอ็ดเป็นแหล่งกระจายไปทั่ว มีการทำลายป่าไม้ประมาณร้อยกว่าไร่อย่างเงี้ยคือไม่มีการมองว่าคุ้มหรือไม่คุ้มแค่นั้นแหละก็
อืม
คือต้องต้องมองว่ามันมันเป็นยังไงแล้วก็ อย่างสะพาน ที่จะสร้างขึ้นเชียงของเนี่ยก็คือเป็นเส้นทางลำเลียงถ่านหินที่เข้าในประเทศไทยอย่างเงี้ยก็คือไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเรื่องความจริงให้ให้ให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านจะมองเรื่องผลกระทบก่อน
อืม
ถึงจะมองว่าเอ๊ะมันจะสร้างยังไงก็สร้างอ่ะ
ฮะ
ไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ย ไอ้มันมีไหมมันคุ้มไหม เขาเขามองเขามองว่ามันคุ้มมันทำอะไรอยู่แต่เขาไม่ได้มองว่า ไอ้การพัฒนาหรือ อย่างการ เคลื่อนย้ายสินค้าโดยเสรี ผมเห็น
อืม
ตั้งแต่สมัยรัฐบาลนานมาแล้วที่ซาอุมาเช่าพื้นที่ทำนาในประเทศไทยและปีนี้ผมเห็นที่สิงคโปร์มามาเช่าพื้นที่ทำนาในประเทศไทย ตั้งแต่ ภาคเหนือตอนล่าง จนมาถึงภาคอีสานภาคกลางตอนบน แล้วเช่าพื้นที่นาแต่ก่อนเจ็ดสิบปีเดี๋ยวนี้เพิ่มให้อีกรัฐบาลชุดก่อนเพิ่มอีกเป็นสามสิบปีเป็นเก้าสิบปี แล้วการทำนาใน นี่
อืม
ต้องขนข้าวไปต่างประเทศสิงคโปร์ไปเนี้ยคือการทำนาและการเคลื่อนย้ายสินค้าโดยเสรีอย่างเงี้ย ผมดูว่าเอ๊ะมันทำไมเขาถึงไม่ให้ความรู้ชาวบ้านบ้างแล้วก็ไม่ให้ลงมาคุยเรื่องผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นการแย่งชิงทรัพยากรมันจะมากขึ้นการแย่งชิงแหล่งอาหารที่มันจะนั่นจะมากขึ้นอย่างนี้ครับ คืออยากให้เห็นว่าผลกระทบมันจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่ามองว่าเศรษฐกิจจะดีนะอย่างนี้การเคลื่อนโอ้โหอย่างนี้ดีไม่กับโปรเจกต์ประเทศไทยมันจะถล่มทลายยังไงคือ
อืม
มันน่าจะ ให้ความรู้ชาวบ้านหน่อย มันก็เลยเป็นเป็นการพัฒนาที่มองคนละมุมคือชาวบ้านก็ไม่ได้ค้านแต่มองคนละมุมก่อนว่าเรามันมันจะมีผลกระทบอย่างสมมติว่า เชียงของสร้างสะพานแล้วเขาจะขนมามันจะมีผลกระทบรอบๆแถวนั้นไหม การเอาสายไฟฟ้าแรงสูงมาจากประเทศลาวแล้วผ่านป่าอีกทำลายป่าเป็นร้อยกว่าไร่โดย ห่างจาก สิบเจ็ดเมตรอย่างเงี้ยโดยโดยไม่ต้องปลูกสิ่งปลูกสร้างสูงกว่ายอดอ้อยอย่างเงี้ยมันมันต้องบ้านนั้นชาวบ้าน
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งในการเรื่องเรื่องของไอ้ ต้องมองประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเออผมว่ามันก็น่าส่วนหนึ่งภาคประชาชนผม เคยไปที่กัมพูชาไปที่ ลาวไปที่นั่นก็ก็นั่นกันดีอยู่ มันก็มีประเทศไทยที่ไปเป็นละเมิดสิทธิ์ของของอย่างกัมพูชานี่ก็อย่างลง บริษัทน้ำตาลของไทยที่ไป อะไรออกเอกสารสิทธิ์ทับพื้นที่ของเขาหลายพันหลายหมื่นไร่อย่างเงี้ยทำนั่นในประเทศกัมพูชาอย่างเงี้ยนะครับมันก็คือ ส่วนหนึ่งภาคประชาชนมันไม่มีปัญหา ตัวภาครัฐเองที่มีปัญหากับกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยครับ ครับผม
ครับครับอันนี้ก็ ผมอยากจะขอ คอมเมนต์นิดหน่อยนะครับ ก็คือผมก็เห็นด้วยนะครับว่า ใน สิ่งต่างๆ ที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ยมันก็ต้องแน่นอนมันก็ต้องมี การมองต่างมุม นะครับมีเรื่องของการมอง ในเรื่องของผลกระทบในเชิงลบอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับซึ่งส่วนใหญ่แนวโน้มมันก็จะออกมาทำนองที่ว่ารัฐบาลก็จะบอกว่ามันทุกอย่างมันดีหมด นะครับแต่ส่วนทางภาค เอ็น จี โอ อะไรต่ออะไรเนี่ย แนวโน้มก็จะออกคล้ายๆมีแนวโน้มในทำนองจะออกมาคัดค้านไอ้โครงการต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าโดยรวมแล้วมันก็ทำให้ประเทศมันจะเกิดผลดีขึ้นในประเทศเพราะมันจะต้องมีคนที่มองต่างมุมนะครับในที่สุดแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาดูกันให้ดีชั่งน้ำหนักกันให้ดีว่ามันมีผลดีตรงไหนบ้างผลเสียตรงไหนบ้าง ถ้ามันมีผลเสียจริงมันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอะไรจริงเนี่ยรัฐบาลก็ต้องต้องต้องเข้ามาแก้ตรงนี้นะครับฉะนั้นภาคประชาชนภาค เอ็น จี โอ เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเป็นเป็นกลไกสำคัญ ของสังคมเนี่ยที่จะช่วยจับตาดูตรงนี้มาช่วย บอกสังคมให้รู้ว่ามันมีผลกระทบในเชิงลบอะไรบ้างนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่า ทางที่ดีเนี่ย นะครับเราก็มา ร่วมมือกันดีกว่า นะครับสิ่งที่ดีก็คือว่ามันจะมีความเป็นไปได้ไหมที่ว่าทั้งภาครัฐภาคประชาชน ที่อาจจะมองต่างมุมอะไรกันนี้ก็มาร่วมมือกันแล้วก็มา มามาเดินหน้าอย่างที่ผมบอกนะครับการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนนั้นมันควรจะไปเป็นไปทั้งองคาพยพคือทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนเราไปด้วยกัน เราไปด้วยกันเนี่ยนี่ก็คือคือสิ่งที่ที่มัน น่าจะทำให้มันเกิด นะฮะ ครับเมื่อกี้มีใครจะต่อนะฮะ
นี่ค่ะก็วิมาจากเชียงรายค่ะ
อืม
ก็
อืม
จริงๆก็ทำหลายเรื่องนะคะเดิมเลยคือมาจากฐานโอท็อปซึ่งเราจะถูกทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยทาบทามมาตั้งแต่ปีห้าสี่ ก็จะมีการเรียกมาอบรม แล้วก็ทุกหน่วยงานที่ที่เรียกเราไปอบรมก็จะบอกเราว่าให้ตั้งรับปรับตัวให้ได้ แต่ก็งง <laughs> ว่าเราจะตั้งรับปรับตัวแบบไหนทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็วันนี้มาเจอคำเฉลยของอาจารย์ว่าหนึ่งต้องเข้าใจอาเซียนสองต้องเรียนรู้ภาษาสามต้องรู้จักเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม
และทีนี้
อืม
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่านอกนอกจากตัวนี้เสร็จเนี่ย เราต้องมีทุนเราต้องปรับทัศนะเราต้องขับเคลื่อนองค์กรของเราอันนี้เราต้องวางแผน ซึ่งซึ่งพูดตรงๆคิดไม่ออกจริงค่ะอาจารย์ที่ผ่านมาเราพยายามจะคิด
อืม
ตามที่ทางหน่วยงานรัฐแนะนำนะคะ ซึ่งซึ่งสองสามปีที่ผ่านมาเชียงรายเป็นเขตชายแดนอยู่ละ มันก็จะมีกลุ่มผู้ประกอบการโอท็อปที่ มีทุนหนาๆเป็นประกอบการห้าดาวโอเคอาจไปได้แล้วทุนเยอะไปได้อัญมณีไปได้แต่โอท็อปที่แบบระดับสามดาวอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้หนักมากเลยค่ะอาจารย์ไปไม่ได้แล้วก็คิดไม่ออก
อืม
ว่าจะพัฒนาตัวเองยังไง อย่างทางเวียงป่าเป้าก็จะมี
อืม
จิ้นส้มอุ้ยปัน ขายข้างทางเอาห้อยตาม ราวหน้าบ้านเราก็ยังคิดพอเอไอถนน อาร์ สาม เอ ผ่าน
อืม
จิ้นส้มอุ้ยปันจะอยู่ยังไง เพราะเพราะเราก็ประเมินว่าคาเฟ่อเมซอนมันอาจจะเต็มรายทางไปหมดแถว อาร์ สาม เอ แต่เชียงของเชียงแสนลงมาเนี่ย อันนี้คือปัญหาพี่น้องโอท็อปที่ที่เราคิดไม่ออกแล้วก็ทุนไม่ถึง
อืม อืม
รวมถึงศักยภาพไม่พอตอนนี้ก็มีหน่วยงานอ่ะนะคะประสานมาบอกว่าเราจะมีอบรม ภาษาจีนให้สองวัน อันนี้คือแผนของหน่วยงานภาครัฐอ่ะนะคะที่จะพยายามยกระดับศักยภาพของโอท็อปแบบพวกเราอย่างเงี้ย
อืม
ก็ลงชื่อไว้ละเราก็คิดว่ามัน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 ยังไม่พอค่ะอาจารย์ ว่าจะจะต้องพัฒนายังไงแล้วทีนี้พอเราลงไปเรียนเองเนี่ยปรากฏว่าค่าใช้จ่ายด้านภาษาสูงมาก
อืม
ล่าสุดก็คือเพิ่งเอาลูกไปสมัครมาค่าเทอมสามหมื่น ค่าหนังสือต่างประเทศสี่พัน ถ้าถ้าคุณมีปัญญาจ่ายคุณสามารถที่จะส่งลูกไปทำงานฝีมือแรงงานได้ แต่ถ้าหนูไม่มีปัญญาจ่ายบอกว่าลูกคุณถ้าจะไปทำงานอาเซียน ไปไปแบบแรงงานแม่บ้านอะไปเป็นแม่บ้านให้เขาอะอันนี้คืออาจารย์เขาก็จะพูดแบบนี้เราก็อยากให้ลูกเรามีโอกาสในอาเซียนเหมือนกันอันนี้ก็โยงอาจจะไปถึงเรื่องของการศึกษานะคะว่า สุดท้ายแล้วคือก็เสริมอย่างของพี่เขาก็คือว่า
อืม
ถ้า เห็นด้วยกับอาจารย์นะคะว่าประเทศไทยมีศักยภาพสูงมาก แต่พอเราอยู่ในระดับชุมชนนะคะไทยคือประเทศไทยคือผู้ ผู้มีสภาพสูง แต่ถ้าถามว่า ไทยไม่ใช่เราอะไม่ใช่ชาวบ้านแบบเราอะที่จะเข้าถึงโอกาสนั้นเนี่ยค่ะอันนี้คือปัญหาที่ที่เราเครียดเหมือนกันแล้วก็ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยังไม่ทราบ ไม่ทราบเลยก็หากินหาอยู่ไปวันๆ ภาษาชาวบ้านน่ะนะคะ และทีนี้เราก็เลยเป็นห่วงว่าจะทำยังไงแต่ว่าในส่วนของแผนพัฒนาจังหวัดปีนี้เนี่ย ทางเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนของเราเนี่ยก็จะมีแผนด้านมิติสังคมเข้าไปเสริม ทางจังหวัดก็บรรจุไว้ให้ห้ายุทธศาสตร์นะคะในส่วนของแผนยุทธศาสตร์ภาคประชาชน สิ่งที่ภาคประชาชนต้องการตอนนี้เนี่ย
อืม
รวมถึงยุทธศาสตร์ที่อาจารย์ว่าพวกคุณคิดกันหรือยังคิดกันยังไงวางแผนยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ภาคประชาชนคิดได้แค่ว่าหนึ่งต้องเรียนรู้อาเซียนก่อน เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่เคยรู้แล้วก็ทางภาครัฐไม่แน่ใจว่ามหาไทยหรือพมนะคะมีการเรียกระดับผู้นำ
อืม
แล้วก็ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านเงี้ยไปอบรมละสองครั้ง แต่ในระดับชาวบ้านไม่มีนอกจากว่าเราจัดเวทีกันเองเงี้ยค่ะ เราก็เลยเป็นห่วงว่าการสื่อสารเนาะว่าเออวันวันนี้ทุกท่านอาจมาในวันนี้อาจจะเป็นกระบอกเสียงที่จะไปคุยต่อไปสร้างความเข้าใจไปอะไรแต่อย่างสมมติถ้าถ้ายกตัวอย่างตัวเองเงี้ยค่ะตัวตัวเองก็มีข้อจำกัดเรื่อง
อืม
ภาษาอังกฤษเหมือนอาจารย์ว่าและทีนี้เนี่ยเราจะเอากฎบัตรที่เป็นภาษาอังกฤษจะเอาปฏิญญาอาเซียนที่เป็นภาษาอังกฤษไปไปย่อยต่อเนี่ย
อืม อืม
ที่ผ่านมารอน้องแอลอยู่ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> รอน้องแอลอยู่เมื่อไรจะแปลให้เมื่อไรจะแปลให้และนี่ที่พี่น้องเกษตรกรของเชียงรายคิดมากที่สุดก็คือเรื่องของเกษตรกรรม ซึ่งผลกระทบมันมาจากตั้งแต่หอมแดงละเขาจ้างให้เลิกปลูกไร่ละสามพัน จนถึงวันนี้นะคะก็
อืม
คิดว่ามันน่าจะจ้างให้เลิกปลูกอีกหลายๆชนิดเหมือนกัน <laughs> เรื่องพืชเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวบ้านไม่ใช่ว่าไม่ได้สนใจอะเนาะแต่ว่าอยากได้เอกสารพวกนี้ค่ะเข้าไปศึกษาที่มันแปลแล้วอะเนาะแต่อย่างทางอะไรนะอาจารย์ฟินใช่ไหมคะเมื่อวานมาเขาก็บอกว่า เขามีข้อมูลแต่เขาไม่มีงบแปลอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะเสนอทางหน่วยงานรัฐไทยหรือทางภาคเอกชนนะคะที่พอจะสนับสนุนร่วมมือกันได้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่ช่วยกระจายแล้วก็อย่างของเชียงรายเองเนี่ยตอนนี้อย่างอบจนะคะอาจอาจจะยาวนิดนึงก็คืออย่างอย่างอบจเนี่ย ทางอบจทางภาคประชาชนภาคราชการวิชาการพวกเราก็เริ่มคิดกันว่า มีโอท็อปหลายคนที่ไปค้าขายกับเฉินตูเรื่องระบบภาษี พอเราไปเฉินตูเราต้องเสียภาษีสองต่อเรื่องภาษีการค้าภาษีรายได้ซึ่งเราไปทำสัญญากับไทยไทยจีนไว้ใช่ไหมคะแต่พอเราไปค้ากับเฉินตูเราต้องไปเสียภาษีให้เมืองเขาอีก แต่ถ้าเปรียบเทียบกับไทยก็คือว่า พอเขามาค้าบ้านเราเราเปิดให้เขาถึงห้องนอน
อืม
แต่ภาษีของเขาเขาไปเป็นชั้นเป็นชั้นนะคะเป็นมณฑลเป็นรัฐกว่าจะเข้าไปถึงได้
ครับ โอเค
อันนี้คือข้อเสียเปรียบของเราอะค่ะว่า
นะ
จะช่วยกันแก้ยังไงแล้วก็ให้คนไทยได้ประโยชน์ยังไงสูงสุดเงี้ย
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ ก็อันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับว่าในเรื่องของการไอ้เตรียมของเราเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นพวก หน่วยงานภาครัฐเนี่ยซึ่งเขามีงบประมาณมีอะไรเนี่ยเขาก็จะมีเขาจะเตรียมของเขาไปได้นะครับ เช่นเดียวกับพวกภาคเอกชน นะที่เป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ย ซี พี ปตท พวกเนี้ย S S เอ ซี ซี จี อะไรพวกนี้นะครับซึ่งเขาเขาพร้อมอยู่แล้ว นะฮะเขาก็โกอินเตอร์มานานแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนของบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเขาพร้อมอยู่แล้ว นะครับ นะ นิดปัญหาของเราก็คือเนี่ย พวกเล็กๆเนี่ย ซึ่งก็ทุนก็ไม่มีเงินก็ไม่มีบุคลากรก็ไม่มีทรัพยากรก็ไม่มีทุกอย่างขาดหมด นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นปัญหาเนี่ย ว่าในแง่ของ เอส เอ็ม อี นะบริษัทธุรกิจขนาดกลางโดยเฉพาะขนาดเล็กเนี่ยที่ก็ยังไม่รู้เรื่องอาเซียน นะครับแล้วก็ไม่รู้ต้องปรับตัวต้องอะไรยังไงในธุรกิจ นะครับก็รวมถึง โอท็อป ขนาดเล็กอะไรพวกนี้ด้วยในที่ท่านว่าเนี่ยนะครับนะ ก็รวมไปถึงภาคประชาชนด้วยเนี่ย นะ ภาค ภาคประชาชน เอ็น จี โอ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็เราก็ นะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของเนี่ยเรื่องของงบประมาณเรื่องของทรัพยากรเรื่องของคนเรื่องอะไรต่ออะไรนะผมคิดว่านะครับ ปัญหาเหล่านี้เนี่ยเป็นปัญหาสำคัญ แล้วรัฐบาลเนี่ยจะต้องต้องให้ความสำคัญอย่างจริงจังที่ต้องมีมีกลไกหรือมีนโยบายหรือมีมาตรการเนี่ยที่จะมาช่วย เอส เอ็ม อี ช่วย โอท็อป ขนาดเล็ก แล้วก็ช่วยภาคประชาชนในการที่จะเตรียมอะไรต่อเตรียมยุทธศาสตร์หรือเตรียมความพร้อม นะครับบริษัทใหญ่ๆก็คงจะต้องมาช่วยต้องลงมาช่วย ที่พร้อมอยู่แล้ว นะแต่ขณะนี้มันยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นจริงจังนักนะครับส่วนเรื่องเอกสารภาษาอังกฤษเนี่ยผมคิดว่า เอกสารต่างๆนั้นเนี่ยมันมันมันน่าจะมีแปลอยู่แล้วนะครับ น่าจะมีแปลอยู่แล้วนะส่วนใหญ่ที่เป็นเอกสารสำคัญสำคัญเนี่ย นะครับเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยผมคิดว่าก็อย่างที่บอกนะไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย นะครับมันยังไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายนะครับเรื่องที่สำคัญก็คือเนี่ยเราเราก่อนอื่นเนี่ยเราคงจะต้องทำให้ ชาวบ้านรู้เรื่องอาเซียนก่อนเป็นพื้นฐานสำคัญก่อนแล้วก็ ต่อมาก็คือว่าแล้วตกลงเราโอกาสที่เราจะได้จาก เอ อี ซี คืออะไรแล้วเราจะมีเตรียมพร้อมอะไรต่ออะไรยังไง ที่เราจะได้ จะได้จะจะได้ รับผลประโยชน์จากการเปิด เป็นประชาคมอาเซียนตรงนี้สำคัญ นะหรือถ้าจะมีผลกระทบอย่างที่ท่านว่าเนี่ยถ้ามันจะมีผลกระทบในเชิงลบมากมายเนี่ยแล้วเราจะเราจะไปมีมาตรการเยียวยาเราจะรองรับเราจะมีมาตรการยังไง สำหรับไอ้ผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นในเชิงลบเนี่ยนะครับที่ทางภาคประชาชนก็ก็ก็มองเห็นเนี่ย นะอันนี้เป็นต้น นะครับโอเค ครับยังไงต่อนะฮะ นะ ครับครับ อืม นะ
มองเป็นภาพที่ใหญ่เกินกว่าประชาชนจะเข้าถึง แต่ในฐานะที่เราเป็นพลเมืองอาเซียนคนหนึ่งเนี่ย
อืม
เราก็ไม่ได้สนใจภาษาอังกฤษเดียวอย่างเดียวนะคะ
อืม
จากประสบการณ์ที่ตัวเองเดินทางไป ไปท่องเที่ยวมาเนี่ยก็พบว่าจริงๆแล้วประชาชนเขาก็เหมือนเรานั่นแหละไม่ต้องไปตกใจหรอกเขาก็ใช้ภาษาของเขา
อืม
เราก็ใช้ภาษาของเราคำว่าใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางก็เฉพาะในห้องแบบนี้เท่านั้น สิ่งสำคัญที่สุดรัฐบาลจะต้องผลิตดิกชันนารีที่เป็นสามภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรก็ตามต้องประกอบไปด้วยภาษาอังกฤษและภาษาไทยอยู่ในนั้นด้วย ที่ไปดูดิกชันนารีในท้องตลาดตอนนี้มันมีสองภาษาซึ่งทำให้เรามีปัญหา มันมีแค่สมมติพม่าอังกฤษอย่างเงี้ย
อืม
แล้วไทยอ่ะแปลว่าอะไรใช่ไหมคะมันต้องไปหาอีกเล่มหนึ่งเวลาไปไหนก็ต้องแบกไปสามสี่เล่มมันคงไม่ work ถ้าเป็นไปได้อะค่ะอยากจะให้เป็นนโยบายของรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการควรที่จะรับไปทำ ผลิตออกมาให้เยอะๆเลยนะคะสิบภาษา อยู่ในนั้นแต่สิบภาษาในนั้นต้องบวกไปอีกสองภาษาคืออังกฤษกับไทยนะคะมันจะทำให้ประชาชนช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะเวลาไปมาหาสู่ระหว่างประเทศเนี่ย นะคะ มันมันไม่ได้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษเลยในชีวิตจริงอะ่ะเวลาเราเดินเข้าไปในตลาดของเขาเนี่ย เราใช้อยู่ภาษาเดียวอ่ะคือภาษากาย นะคะ
อืม
มันใช้อยู่แบบ คือมันต้องใช้ความสามารถพิเศษมากเลยค่ะอาจารย์ อันนี้ต้องฝากให้อาจารย์ช่วยอะค่ะเป็นความสำคัญและจำเป็นกับประชาชนคนไทยมากที่สุดค่ะ
ครับครับโอเคครับโอเคครับมีมีคนอื่นไหมฮะที่เห็น
มีค่ะอาจารย์
อ่าโอเคครับอ่า
พอดีหนูเป็นลูกชาวนา <laughs> หนูมองว่าไอ้ไอ้การเป็น
อ่า
เอ อีซี
อืม
ในอนาคตเนี่ยแล้วรัฐไทยพยายามมองว่า ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่จะได้เปรียบในอาเซียนเนี่ยมองแต่ ธุรกิจของนายทุนต่างประเทศทั้งนั้นเลย นะคะอย่างเช่นอะไหล่รถยนต์อย่างเงี้ย คนไทยไม่มีปัญญาทำเองหรอกนะคะปล่อยนายทุนต่างชาติมาลงทุนในไทยแค่นั้นเองนะคะอาหารแช่แข็งสำเร็จรูปเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็บริษัทต่างชาติที่มีที่มีทุนเยอะๆหรือคนไทยมีหนึ่งในหกสิบสามล้าน เนาะ นะคะที่ประเทศไทยทำอยู่ทุกวันนี้ทำไมประเทศไทยเคยเป็นผู้ส่งออกข้าวที่อยู่ในอันดับต้นๆของโลกเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าแปลกว่าประชาคมอาเซียนทำไมไม่คิดเป็นตลาดเดียวในการทำการค้าขายข้าวหรือพืชหรือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะนี่นี่เป็นสิ่งที่ดิฉันตั้งข้อสังเกตมาตั้งแต่แรกเริ่มการร่างตั้งแต่เริ่มร่างไอ้กฎบัตรอาเซียนแล้วเพราะดิฉันอยู่ในวงการนี้มาพอสมควรนะคะแม้ว่าจะสี่สิบปีให้หลังประเทศไทยเพิ่งจะมาให้การศึกษาเรื่องอาเซียนก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันมองว่าถ้าอาจารย์มีโอกาส
อืม
ช่วยดิฉันผลักดันหน่อย เพราะว่าดิฉันอยากเห็นอาชีพของพ่อแม่บังเกิดเกล้าของพวกเราทุกคนเนี่ยที่มีอาชีพเกษตรเนี่ย มีความเป็นคนมากขึ้นแล้วได้รับการยอมรับทางสังคมว่าเราคือคนคนหนึ่งนะ ไม่ใช่ทาสของนายทุนเพราะขณะนี้อย่างที่พี่พูดว่าภาคเหนือตอนล่างถึงภาคกลางตอนบนเนี่ยถูก ซี พี มันซื้อที่นาหมดแล้ว นะฮะ ซื้อแล้วก็จ้างเจ้าของนาน่ะทำนา แล้วก็อยู่นอกกฎหมายคุ้มครองแรงงานด้วย นะฮะ ชาวนาทุกคนต้องทำนาของตัวเองแต่ทำโดยคำสั่งของ ซี พี นี่หรือคือคือความเป็นเอกเอกราชของอาเซียน นะฮะ ถ้าคุณพัฒนาเรื่องผลิตภัณฑ์การเกษตรโดยที่เจ้าของ <laughs> เจ้าของนาเองก็เป็นเจ้าของแล้วคุณส่งเสริม <laughs> ให้ส่งเสริมให้พวกเราเนี่ยเป็นเจ้าของมีสิทธิ์ปัจจุบันนี้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วอาจารย์นะคะ
ครับโอเค
ซีพี เป็นเจ้าของพวกเราทำนาพ่อแม่เราทำนาเนี่ยทำ ซี พี สั่งให้ปลูกข้าวยี่ห้อนี้นะต้องปลูก ซี พี สั่งให้เอาปุ๋ยนี้ไปลงนะต้องลง ซี พี ให้เอายาฉีดหญ้าตัวนี้ไปฉีดนะต้องฉีดถ้าไม่ทำตาม ซี พี ซี พี ไม่จ่ายเงินเดือนอย่างเงี้ยทั้งๆที่นาของเราเนี่ยนะฮะเนี่ยทำยังไงปัญหาอย่างเงี้ยมันมันถึงจะหมดไปแล้วดิฉันเห็นว่า สินค้าที่ได้เปรียบของอาเซียนมันควรจะเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรไม่ใช่ให้จีนมาครอบงำพวกเราเห็นไหมฮะจ้างไม่ให้ปลูกหอมแดง ไร่ละสามพัน พฤติกรรมที่แย่มากๆค่ะอาจารย์ทั้งๆที่มันเป็นอาชีพของพ่อแม่เขาทางภาคเหนือเนี่ยมันเป็นต้นตระกูลเราอาชีพเราเป็นนักเกษตรกรรมเนี่ยแต่กลับถูกจ้างให้เลิกทำแล้วไปเป็นลูกจ้างตามนิคมอุตสาหกรรมลำพูนอย่างเงี้ยไปทำอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งไม่ใช่ของพ่อของแม่เรานะคะแถมเอาขยะ ขยะมาทิ้งในประเทศเราอีกขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่ทิ้งในประเทศไทยเนี่ยเอามาทิ้งเป็นจำนวนมากแล้วก็สารเคมีที่เอามาให้กับประชาชนพี่น้องเราเนี่ยทุกวันนี้คนในนิคมอุตสาหกรรมลำพูนเป็นโรคเนื่องจากการทำงานแต่ถามว่านิคมเคยยอมรับไหมว่านิคมไม่มีมาตรการในการดูแลปกป้องเรื่องของสิทธิของแรงงานที่จะได้รับเรื่องของ อุบัติเหตุหรือว่า โรคที่เกิดจากการทำงานอย่างใดเลยทำอย่างไรให้คุณภาพชีวิตของคนในอาเซียนเนี่ยมันมีมันมีคุณภาพจริงๆ
ครับ
เรื่องที่สองอาจารย์อาจารย์บอกปี สองพันสามสิบ จะเป็นครอบครัวเดียวกันบ้านหลังเดียวกันใช่ไหมฮะอาเซียน community นะคะ ดิฉันมองมันจะเป็นไปได้หรือเปล่ายังคุยกับเพื่อนว่าเราจะอยู่รอดูถึง สองพันสามสิบ ไหมเนี่ยว่าเมื่อถึง สองพันสามสิบ แล้วโรฮิงญาจะมีที่อยู่บนพื้นที่อาเซียน นะฮะหรือคนชายขอบในประเทศไทยจะมีที่อยู่โดยไม่ถูกมองว่าพวกมึงเป็นคนชายขอบต้องมีบัตรสีตั้งสิบสี่กลุ่มอย่างเงี้ยทั้งๆที่เขาก็เป็นคนเนี่ยแล้วก็อยู่อยู่บนพื้นดินอาเซียนเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ถือบัตรประชาชนอาเซียนหรือนะฮะค่ะแค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับโอเค เดี๋ยวเดี๋ยว ผมก็ ขอขอรีบๆตอบนะครับ ไอ้เรื่องข้าวเรื่องอะไรเนี่ยนะครับเรื่อง ซี พี เรื่องอะไรอันนี้มันก็ ก็ต้องถือว่าเป็นคล้ายๆเหมือนกับเป็นปัญหาของประเทศไทยเราเรื่องทุนนิยมที่มันชักจะไปกันใหญ่นะมันชักจะผูกขาดกันมากเกินไปซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องเนี่ยคนไทยเราก็จะต้องมาช่วยกันทำให้ทุนนิยมไทยเนี่ยมันมันมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นนะฮะแต่ว่าอันนี้มันก็มันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับอาเซียนโดยตรงเพราะอาเซียนเนี่ยที่เราที่เขาตกลงกันคือว่าเราสิบประเทศเราจะมาร่วมมือกันแล้วเราก็จะทำให้มันไอ้เรื่องของการค้าต่างๆเนี่ยมันเสรีรวมทั้งข้าวโดยต่อไปเนี่ยมันก็จะค้าขายกันอย่างเสรี มันก็จะเป็นอีกอีกอีกประเด็นหนึ่งนะครับนะส่วนเรื่องไอ้ เอฟ ที เอ เมื่อกี้ที่มีบ่นๆหลายเรื่องว่าพอเกิด เอฟ ที เอ แล้วมันจะทำให้เกิดผลกระทบในเชิงลบอะไรต่ออะไรมากมายหลายเรื่อง เรื่องอะไรต่ออะไรเรื่องหอมแดงเรื่องอะไรนี่ผมก็ยอมรับว่ามันก็เป็นความจริงนะครับก็อย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่าการทำ เอฟ ที เอ มันต้องมีต้องมีได้มีเสีย นะครับนี่ไอ้คนไอ้คนที่เสียเนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้องเราก็เห็นใจว่ามันต้องมีคนที่ได้รับผลกระทบในเชิงลบ นะครับแต่ว่าไอ้ผลกระทบในเชิงบวกมันก็มีเยอะจากการที่เราจะเป็น เอฟ ที เอ เนี่ยนั้นอันนี้ รัฐบาลเนี่ยก็จะต้องมีนโยบายมีมาตรการที่ดีในการที่จะออกมาช่วยโดยเฉพาะคนที่ได้รับผลกระทบในในเชิงลบเนี่ย นะครับครับเชิญนะ
ครับผม